กราบสวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กันในช่วงขอมาจัดไปนะครับ ก็มีเพื่อนๆมาเม้นในคอมเมนต์นะครับว่าถ้า test กับบอสแอดกับบอสนิฟเฮมนะจะแรงขึ้นเยอะไหม ควรแลกไหมนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา test ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าแรงขึ้นเท่าไหร่นะครับ ระหว่างปากเพนนะครับ แล้วก็ปากที่เพิ่งแลกมานะครับ เดี๋ยวผมจะไปตีบอสแอดก่อนเลยนะครับ มาเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะ test เป็นปากใหม่ก่อนเนาะนะว่า damage จะแรงขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยว buff เลือด โอเคอ่ะเดี๋ยวไป test กันนะครับ เตรียม เดี๋ยวขอให้สัตว์เลี้ยงเกิดก่อนเนาะอ่ะ Magnum Break Overload เต็ม เต็ม เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งนะครับ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง อ่า เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งนะครับ มาเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะใส่เป็นปากเพนเนาะนะครับ มีวิทบวกเก้าเนาะนี่นะครับวิทบวกเก้ามาเดี๋ยวเราไป test กันนะครับ ไหนบอทแอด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 โอเค เจอแล้ว buff Magnum Break Overload เจ็ดสิบสี่จุดเก้านะครับ เจ็ดสิบสี่จุดเก้า เอ็ม นะ เจ็ดสิบสี่จุดเก้า แล้วก็ตอนแรกก็เป็น เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ เป็นเอ่อหน้ากากตัวใหม่นะครับ อันนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเราไป test กันนะครับว่าตี Lord of Death จะเท่าไหร่กันนะครับ โดยปากที่จะ test ชิ้นแรกนะ จะเป็นปากตัวใหม่นี่นะครับ แล้วก็ปากเพนจะ test ในรอบถัดไปนะ buff นะครับ เลือดเต็ม buff Magnum Break Overload กินน้ำผึ้ง หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ด เอ็ม นะครับ หนึ่งหนึ่งหกจุดเจ็ด เอ็ม หนึ่งหนึ่งหกจุดเจ็ด เอ็ม นะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นปากเพนนะ อืม ปากเพนนะครับ มีวิทเก้านะ บัฟ แปลงร่าง ไหน Lord of Death โอเค อยู่ข้างหน้า อันนี้นะครับเป็นปากเพนนะครับ มีวิทบวกเก้าเนาะ บัฟ แมกนัมเบรก โอเวอร์โหลด ร้อยสิบหกจุดเก้า หนึ่งหนึ่งหกจุดเก้า โอ้ ปากเพนแรงกว่า ปากเพนแรงกว่า สามแสน นะ เจ็ดแปดเก้า นะครับ แรงกว่า สามแสน นะ อย่าลืมนะครับว่าปากเพน นะ มันมี เอ่อ ออฟวิทเก้านะครับ จริงๆอ่ะ เป็นปากใหม่ที่แรงกว่า แต่ นะครับ เพื่อนๆต้องคำนึงด้วยว่า จะใช้ล่าบอสไหม นะ เพราะว่าตัวปากเพนเนี้ย มันสามารถตีคนได้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นสายล่าบอส ผมแนะนำผมเชียร์ปากใหม่ขาดใจเลย สามารถล่าบอสได้อย่างเดียวนะ แต่ถ้าเป็นปากเพนนะครับ เพื่อนๆสามารถ ไปโจมตีคนก็ได้ ลงวอลงกิวออะไรได้หมดเลยนะครับ ถือว่าครอบจักรวาลนะครับ แต่ถ้าสายล่าบอสผม เน้นไปที่ปากอันนี้นะ อันนี้ก็เป็นข้อสรุปเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่า ปากอะไรแรงกว่านะครับ ผมจัดให้ตามคำขอเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มีเท่านี้เลยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ
Yeah.
บัฟ อู้ สองร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่ง โอเค ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ แนะ